โอเค มา เริ่มได้ เงี้ย สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างๆไหม ไม่มีใช่ไหม ไปปั่นเรื่องนี้ดีกว่า วันนี้มา test อันนี้ใหม่ ไปซื้อไมค์ใหม่มาแล้วไอ้ ว่าจะมา test อยู่ ในตอนนี้งงมากเลยนะ คือ ทุกสิ่งที่ผมขยับในโต๊ะของผมนะตอนนี้ แม่งเข้าไมค์หมดเลยอ่ะ อุ้ยนั่นไง หมดแต่พูด แม่งเข้าไมค์หมดเลยอ่ะแบบ ว่าจับสายแค่เนี้ยแล้วก็ได้ยินเสียงกระสายเข้าไมค์ หรือว่าจับช้อนที่บนโต๊ะเนี่ยก็โดนอู้ตั้น ขาด หมดแต่พูด จับสายแล้วมันไอ้นี่ มันก็ไปใส่เข้าตัวไมค์อ่ะ แล้วผมงงมากเลยว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นฮะ แล้วลองไอ้ถอดสายจากหูฟังของผมเนี่ย ตอนนี้มันเสียบอยู่ที่ไมค์อยู่ ผมไปสอดไปใส่ไอ้ลำโพงใช่ไหม ถอดไปใส่ลำโพงปุ๊บ เอ้า เสียงไม่เข้า เอ๊ะ อูตึกตักตึกตัก อยู่ไหนอะ แม่งเสียงไม่เข้าอ่ะ อ๋อเพื่อนโดนไล่อยู่ อ๋อหมอไอ้เหี้ยผีหมอกูเกลียดหมอเลย มาดิ มาไล่ผมดิ มาไล่ใส่ผมดิ โอ้หมอไม่ไล่ว่ะ หมอไม่ไล่ตาม <laughs> จริง โอ้ <laughs> เลิกเกมมาพังสองรอบ <laughs> เลิกเกมมาก็พังแล้วสองรอบสามรอบ น่าจะเป็นที่ใหม่ <coughs> แล้วตัวนี้เราซื้อมาแพงด้วยดิ ใหม่ อ่ะฮิวหน่อยครับเพื่อนฮิวขอบคุณครับ ไม่ตัวไม่แพงกว่าตัวเก่าประมาณ 3-4 เท่า ซื้อมาประมาณ50-60นะตีไป60ดอลลาร์เอาเลย ตัวเก่าแม่ง15ดอลลาร์ใช้ไม่มีปัญหาซื้อตัวใหม่มาแม่งใช้ แล้วเกิดปัญหาทันที นี่เลยจะมาลองอัดคลิป ทำไมตัวนี้ดู ว่าเสียงมันจะเข้าทุกอย่าง ตัวเก่า ตึกตัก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 อยู่ไหน เอาเพื่อนพามา เอา เพื่อนนะเพื่อน <laughs> เพื่อนบัง โอ้ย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  ปีนกู แม่งเอ้ย นั่นไงสวยทั้งซ้อมสวยซ้อน เออโดนแบกไปผีแค้น <laughs> ผีมันแค้นนั่น ผีมันแค้นตัวไอ้นั่นผีมันแค้นผมอะ <laughs> มันจูไปตั้งนาน โอเค เข้าเรื่องต่อ โอ้ยเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อน เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขอบคุณครับ โอ้ไปทางไหนวะทางนี้ดีกว่า ผีไปทางนั้น อันนี้ติดแล้วโอเค ยังไงต่อวะ ต้องสีแดง เพื่อนโอ้เพื่อน generate ตั้ง3เครื่องแล้ว มัวแต่บ่นกับไมค์ตัวเอง ไอ้เครื่องตัวเก่ามันนะเข้าเสียงเข้าเสียงพวกไอ้คีย์บอร์ดกับเมาส์คลิกเนี่ยติ๊ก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 เนี่ย แล้วบางทีว่า คนดูรำคาญไหมวะ แม่งน่าจะรำคาญกูบ่นกับเมาส์ <laughs> ไม่รำคาญกูบ่นกับไมค์มากกว่าตอนนี้ เก่งนี่ครั้งแรกได้อยู่ จะให้เพื่อนฮิวก่อนไหมวะ ตึกตึกตึกตักตึกตัก โอ้โหเพื่อนออกไปเลยเหรอ เพื่อนไม่อยู่ ฮิวขอฮิวหน่อยครับ ขอฮิว ฮิวฮิว ฮิวกดตัวอะไรวะเลข3เหรอ เลข3นี่ฮิวฮิวขอฮิวได้ไหมขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูในตัดต่อ ว่ามันจะเป็นยังไง เขาเสียงแต่เสียงพูดนะก็ดีอยู่นะ ได้เข้าเสียงไอ้พวกคีย์บอร์ดนะอู้มันตรงนั้น พวกคีย์บอร์ดพวกไมค์พวกอะไรของไอ้โต๊ะอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมแค่เขาแค่ไมค์อ่ะดังตึ๊กตึ๊กตักเนี่ยเสียงเข้าไอ้หูฟังนะ ไม่รู้ว่าจะเข้าอะไรวะ เข้าไมค์ไหมนะเมื่อกี้เนี่ยเคาะไป2รอบ จับสายจับสาย ตึ้งโอ้โห ตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ไหนล่ะ อ๋อ ไม่แคสกันนะสวัสดีฮะ ไปเลย มาดิ มาดิ ที่หลบฉันเยอะ ไม่ทันไม่ทัน โอ้ นี่เข็นเข็น โอ้โหโดนเสียบจึ๊ก ได้ยินเสียงไหมคลิกไหมวะ แต่ติ๊ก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  อุ้ยอุ้ยหิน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  ไม่โดนหรอกไอ้ เฮ้ยรู้หรือเปล่าที่ถิ่นผมเว้ย ไม่ถิ่นผมเว้ยหมอถิ่นผมรู้หรือเปล่าครับ อ๋อพัง หมอพังเหรอนี่เอ้า <laughs> โดนแทงเฉย โอ้หมอ เออโดนแบกนะเสียบที่เดิม เพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยนะ <laughs> เพื่อนเพื่อน เออฮุกไม่ได้เว้ยฮุกไม่ได้ โอ้โห ไอ้กดทันไหมวะ ติงติงติง เอ้ยขอให้ทันขอให้ทันขอให้ทันโอ้โหกดไม่ทันเฮ้ย สองรอบแล้ว ไอ้เออมันมาเล่นในเกมต่อเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะปั่นได้แล้วอีก โอ้ย มัวแต่คุย มัวแต่คุย ทางออก เพื่อนไม่ช่วยนะ ออกไปยังคนหนึ่งยังไม่ออกอ๋อคนหนึ่งวิ่งไปทางออกคนหนึ่งวิ่งออก ติงนี่ เพื่อนตัวนั้นน่าจะ โดนไล่อีกแล้ว เพื่อนอีกคนหนึ่ง <laughs> อีกคนหนึ่งไม่อยู่แล้ว อีกคนหนึ่งขอไปอย่างเดียว เก่ง นี่คนนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อคนนี้กดไอ้นั่นอยู่ กดทางออก เอาตายแล้ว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  เพื่อนเพื่อนครับเพื่อนนะครับ เอ้าเพื่อนช่วยไม่ทัน วิ่งเลยเพื่อน โอ้โหเพื่อนช่วยไม่ทันเมื่อกี้ ดู